ฝั่งชิดกับฝั่งห่าง นะ ฝั่งห่างก็คือมีหน้าที่ถ้าผมมาหนาเยอะเราก็ใช้ฝั่งห่างในการตัดผมมันจะตัดผมได้ง่าย ถ้าเราย้ายฝั่งชิดแล้วเราตัดแล้วมันจะติด นะจะต่างกันแค่นี้เอง ครับเราใช้ฝั่งไหนก็ได้ใช้ได้หมด มาดูการจับหวีใหญ่ นะการจับหวีใหญ่ เราก็จับเป็นลักษณะนี้ ถนัดซ้ายจับหวีขวาถนัดขวาจับหวีซ้าย
อืม
เอาหวีขึ้นมาเร็ว
นิ้ว นิ้วต้องเด้งด้วยเหรอคะอาจารย์ พี่ต้องรบกวนถือ
เอาหวีมาจับเร็ว
นิ้วต้องเด้ง
อย่าทายอย่างเดียว
เดี๋ยวถ่ายเองครับ
เด้งหมดแหละ ไม่ใช่แต่นิ้ว
แต่หมดนี่ทุกอย่าง
เดี๋ยวต่อดู
นะ
เดี๋ยว สอง
พี่ต้องถ่ายไม่ถ่าย
ถ่ายเองเอา
เอาดูกันจับหวี
ใหญ่
เอา เหรอ
ครับ
ข้างซ้าย
ถนัดซ้ายจับหวีขวาถนัดขวาจับหวีซ้าย
ถนัดขวาถนัด
เมื่อ
ถนัดขวาจับ
ซ้าย
ถนัดซ้ายหรือ
เวลา
ซ้าย
ขวา
จับตรงนู้น
อ๋อ
เออ
นะถ้าคนนิ้วสั้นเราก็จับลักษณะนี้
เออเข้าไปข้างใน
นี่คนที่นิ้วสั้น
เกย อืม
ง่ายจับได้สองแบบ
เอาไอ้มือจับเออ
เห็นอาจารย์กระโดดนิ้วกระโดดข้าง
เราต่างกันคือถ้านิ้วยาวก็คือแค่เอาตรงนี้
มันก็จับได้สองแบบเลย
เร็วเร็วเร็ว
ถ้านิ้วสั้นก็จับนี้
แต่ถนัด
อืม
เอาเร็วหวีมาเร็ว
จับมา
นะ การเดินหวีนะครับเวลาเขาเดินหวีแล้วก็เดินลักษณะนี้ใช้ข้อ เนี่ย นะการเดินหวีก็เดินลักษณะนี้ นะนี่ต้องฝึกเยอะนะต้องฝึกเยอะนะครับถ้าเราฝึกเยอะเนี่ยเราจะได้เปรียบตัดผมได้เร็วขึ้น นะมันจะได้เป็นเร็ว นะครับนี่ต้องฝึกเยอะเลย เอาอะไรการจับหวี
ตั้งความเลย
ต่อไปดูวิธีขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่หนึ่งเราตัดไปแล้วก็คือด้านข้าง
อืม
ใส่ขาเรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่สองเราก็เปลี่ยนการจับ ตัดด้านบนก่อนที่เราจะลงมือตัดต้องดูว่าเราจับอุปกรณ์ถูกหรือเปล่า นะดูการเดินหวี และขั้นตอนที่สองเนี้ยลักษณะการเดินหวีเราจะเดินหวีลักษณะเป็นตัววีคว่ำ
อืม
เป็นตัววีคว่ำ นะเวลายืน นะหวีเวลาเดินเนี่ย ก็จะเดินเป็น แนวเดียวกัน นะอย่าไปตัดผมสเปสปะนึกจะตัดตรงไหนก็ตัดไม่ได้
อืม
เวลาตัดผมก็จะตัดเป็นแนว เพราะพวกนี้จะเป็นเกณฑ์วัดหมด เริ่มจากช่อที่หนึ่งพอตัดช่อที่สองก็ช่อที่หนึ่งเกณฑ์วัด ตัดช่อที่สามก็ช่อที่สองเกณฑ์วัดมันจะเป็นเกณฑ์วัดตลอดครับ นะไม่ว่าจะตัดผมผู้หญิงผู้ชายพวกนี้ มันต้องตัดตามเกณฑ์มันอย่างเดียว อย่าไปตัดสเปสปะ นะไม่งั้นเราจะจบงานไม่ลงมันจะมั่วแล้ว
วีคว่ำ
นะตัดผมไม่เป็นแนวทำไมต้องตัดลักษณะตรงวีคว่ำก็คือเราจะต้องตัดย้อนเส้นผม นะตัดย้อนเส้นผม ทำไมเขาไม่ตัดงี้อย่างนี้ก็ตัดได้แต่ถ้าผมเส้นเล็กหรือผมบางเนี่ยเวลาตัด ผมมันจะหนีหวีตัดไม่ติด นะเราตัดย้อนผมลงมาลักษณะนี้เราต้องตัดย้อนไปอย่างนี้ เห็นไหมการตัดผมต้องตัดย้อนตลอด นะลักษณะการเดินหวี นิ้วสองนิ้วจะต้องประคอง บังคับหวีเพื่อไม่ให้เราดันหวีนี่คือเราดันหวี นะนิ้วตรงนี้ประคองยาตัดแบบหลักลอย เนี่ยไม่มีหลักยึด นะหวีต้องมีหลักยึดตลอดนะครับ ปัตเตอร์เลียนนะเวลาเดินหวีเนี่ยปัตเตอร์เลียนเดินตามความยาวของหวี นะไม่ใช่เดินอย่างนี้นะเดินตามความยาวของหวี
วันนี้ด้วยเหรอครับหรือว่าเฉพาะใน
นะปัตเตอร์เลียนต้องอยู่บนหวีตลอด อย่าออกนอกหวี อยู่บนหวีตลอด
อืม
นะ อยู่บนหวีตลอด เอาดูมาดูใกล้ๆมา ขั้นตอนพวกนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญถ้าพลาดโอกาสเหว่งก็เยอะเลยเนี่ย แต่ถ้าเราเดินหวีคล่อง ตัดได้เลยครับ
อืม
นะอยู่ที่การเดินหวี เอาลักษณะการเดินหวีเราจะรู้จากการทะเยงเริ่มจาก
นะ
ช่วงที่เราไถขาวหรือช่วงขมับ หวีเวลาตั้งให้ขนานกับด้านข้าง มาดูใกล้ๆนะให้ขนานกับด้านข้างอย่าไปตั้งลักษณะนี้ ถ้าไปด้านหน้านี้ตรงนี้จะเสียทันทีด้านหน้า
กินหน้า
นะให้ขนานด้านข้าง
อืม
เวลาเดินหวีนะครับในตรงนี้ประคอง ตักผม ปึ๊บ เมื่อตักผมแล้วอย่าดันหวีตักจุดไหนก็หยุดจุดนั้น นะตักหยุดปั๊บจากนั้นช่วงของซี่หวีจะต้องขึ้นมานิดนึง บิดซี่หวีขึ้นมานิดนึง
จบ
กันไม่ให้ปัตเตอร์เลียนตกหวี
ตัดเส้นตัด
ถ้าอยู่งี้ตกหวีแน่นอนแบบนี้
เป็นกระชอก
เนี่ยพอเราตัดปั๊บ
เป็นกระชอกกรีดเอาไว้อย่าง
พืด เวง ตักยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัด
ตรงนี้ป้องกัน
1 2 1 2ให้ไปลักษณะนี้นะ เวลาเดินหวีมันก็จะไปลักษณะนี้ใช้ข้อ ใช้ข้อแล้วก็เวลาตัดเนี้ยทะแยงไปด้านหน้าจากด้านหน้าขึ้นไปไม่ใช่มายืนแต่ด้านหลังนี้นะ เนี่ยทะแยงจากด้านหน้าไป ให้เป็นแนว อย่าไปตัดสเปซสปะ หน้าอยู่เวลาตัดเนี่ย ปึ๊บหนึ่งหนึ่งสองต่อไปพอจุดที่สองก็จุดที่หนึ่งเป็นเกณฑ์วัด จุดที่สามก็จุดที่สองเป็นเกณฑ์วัดเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์วัดตลอด นะมันก็จะไปลักษณะนี้
มันจะถึงไหน
ตรงนี้จะไปลองหวีมาเลยจนถึงที่เราใส่ขาไว้แล้ว
ไปถึงนู่น เออ
นะ
ไปตรงนี้
นอกเส้นนี้จะเป็นรองหวีหมด
อืม
หวีนี่แนบไปได้เลย นะเนี่ยแบบนี้ จากนั้นเมื่อข้างนี้เรียบร้อยแล้วอย่าไปเอื้อมตัดอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน
ต้องอยู่ข้าง
ก็คือแล้วก็มาเริ่มงี้มันก็ได้ถ้ากายเปลี่ยนไม่ถูกแล้วก็ไปลักษณะนี้
ใช่อืม
จากด้านนี้มาตรงนี้ มือก็สลับกันแล้ว
จะรู้แล้ว
จากนั้นก็ ไปขึ้นไปบรรจบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ
อืม
เนี่ย มันจะไปลักษณะนี้ พอฝั่งนี้ก็มายืนฝั่งนี้อีกนะ เนี่ยฝึกสองข้างนี้อยู่เงี้ย ให้คล่องให้มากที่สุดใช้ข้อ ปึ๊บ ข้อ นะฝึกข้อเนี่ยเดินวิ่งเนี่ยได้ให้คล่อง งั้นด้านหน้าอย่าไปยุ่งเนี่ยด้านหน้าก็จะเว้นเอาไว้โดยปริยายกันมาเอง นะพอฝั่งนี้ก็มายืนฝั่งนี้อีก นะมันก็จะไปอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็ นะเนี่ยฝึกเนี้ย แล้วก็ลักษณะตัววีคว่ำ ไปให้เป็นแนวไปไล่ เนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโดยใช้ข้อนะใช้ข้อ เราจะไม่ใช้ตะเกณฑ์ตักนี้ เราใช้ข้อนะ ฝึกข้อเยอะนะ ข้ออย่าแข็ง อย่าแข็งข้อข้ออย่าแข็ง นะ
ไปถึงไหนมันต่อไป
เนี่ยตัดขึ้นไปเลยตัดขึ้นไป
ไล่
กลาง
เลยครับ
เอาไปเรื่อยๆเอามาเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่ถึง
จนจุด ที่เราใส่ขาไว้แล้ว คนตรงนี้มันจะลองหวีหมดด้านหลัง
โอเค
เอาเชิญ
หยุด
เอาวนมาได้